เข้ามาในคลิปแล้วนะครับ ผมขอให้ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอให้ไปกดไลค์ตรงนี้ครับผมกดไลค์ให้หน่อยครับผมกดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะผม กด subscribe ตรงนี้ครับผม subscribe หรือเรียกว่ากดติดตามนั่นแหละครับผมกดเลยครับผม แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับผม นี่กดไปเลือกทั้งหมดครับผมทั้งหมด ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นไปดูวิดีโอกันเลยครับ
โอเค ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมสวรรค์ Channel ทางช่องสวรรค์ Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้มาอยู่ในเกม Minecraft พี อี อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก เอ่อภาพแสงเงาในเกม Minecraft พี อี นะครับ จะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ จะได้เตรียมมาตอนผมลงคลิปนะ วันนี้มาในสกีสตรีทอีกแล้วนะครับ โอเคไปเราไปดูกันเลยครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ โอเคนะ โอเค โอเคมาครับผม มา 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 ก็อันนี้เมื่อกี้ผมก็เล่นๆนะ ผมไปปักคอสเฉยนะผม โอเค shader นี่ก็มือถือสเปคต่ำก็เล่นได้ปกติจนถึงมือถือสเปคสูงนะ ก็น้ำก็มันก็สวยอีกหนึ่งแบบนะคุณผู้ชมดูน้ำมัน เพราะว่ามันน่าจะบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เห็น เห็น เห็นคนอื่นเขาเล่นก็มันก็เป็นแบบนี้แหละนะผม ผมว่ามันน่าจะไม่บั๊กนะผม มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ ก็ผมใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดยี่สิบ นะครับ ดู เฮ้ย มันมี มันมีแสงของ พระอาทิตย์ด้วยนะผม แล้วก็มีคลื่นน้ำด้วยนะ คุณผู้ชมดู นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ลื่นอยู่นะ อันนี้คือน้ำเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกไว้ทั้งหมด เลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ โอเค แล้วก็ ที่เฟกที่ดีๆที่สุดนะผมผมว่ามันมีเงาตัวละคร ด้วยนะครับ เงาตัวละครหายไปไหน อ๋อ นี่ไง โอเค นี่คือเงาตัวละครนะ แล้วก็เรามาดูตรง แขนขามันขยับไหม นี่แขนขยับนะผม ตอนเดินนะ แล้วก็ตอน ขาล่ะ ขาขยับนะผมเหมือนของบนคอมจะจอดนะครับผม นี่เราก็ต้องเดินไปนะผม นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ดู อ่าประมาณนี้แล้วก็เรามาดูพระอาทิตย์นะครับผมพระอาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะส่องลงมามันจะเหมือนแบบมีมันเหมือนมันจะมีพระอาทิตย์สองดวงนะแต่มันก็มีดวงเดียวมั้งผมว่าดูไปดูมันมันเหมือนมันมีดวงเดียวนะผม ก็ประมาณนี้มันน่าจะสะท้อนนะผม นี่มันน่าจะเป็นก้อนเมฆนะผม อันนี้คือก้อนเมฆนะผมดูท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก้อนเมฆก็จะ ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะผมก็สวยงามนะก็เหมือนของคอมจัดๆนะครับ โอเคก็ shader นี่ก็ดีนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะ น้ำนี่สวยเลยนะผมน้ำนี่ นี่เดี๋ยวผมลงไปให้ดูวุบอือหือ สวยครับผมดูน้ำนี่ มันจะมีคลื่นด้วยเนาะเรามาดูใต้น้ำกันดีกว่าไป เออกระตุกกระตุก กระตุกครับผมจังหวะนี้ อือหือดูใต้น้ำดีครับ โอ้ยเหมือนผมอยู่น้ำจริงๆแหละมันมันเหมือนผมอยู่ในแม่น้ำจริงๆนะผม นี่คือบรรยากาศใต้น้ำนะก็คือแบบมืดๆนะผม ดูดิมันมีเออมันเออขึ้นมาทำไมวะ โอเคลงไปก่อน เรามาดูตรง มันมีเงาสะท้อนไหมวะ ดูก่อนนะ อ่ามันก็จะมีแบบเออเงาขยับนู่นขยับนี่นะผมมันจะเป็นแบบ มันสะท้อนกับแดดแล้วก็ขึ้นน้ำนะโอ้โหเราดูแบบนี้นี่เหมือนเราอยู่ใต้น้ำจริงๆนะผม สวยงามผมภาพภาพแบบนี้มันสวยงามนะผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะใต้น้ำก็จะมืดๆนะผม นี่ประมาณนี้นะผม วางท็อตในน้ำไม่ได้เนาะเออเกมไหมครับมันวางท็อตวางท็อตในน้ำไม่ได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใต้น้ำมันน่าจะไม่มีเงาตัวละครนะแต่แบบนี้มันมีอยู่นะครับผม อ่าประมาณนี้ นะครับ ก็เสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะอ่าในช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ อืมก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะสองสองวันน่าจะสองวันหรือสามวันแล้วนะประมาณนั้นนะครับผม โอเคแล้วก็เรามาดูตรงตอนกลางคืนเนาะนะเรามาดูตอนกลางคืนนี่ก็คือเงาตัวละครผมชอบเงาตัวละครมากนะผม โอเคตอนกลางคืน time set เอ้ย midnight นะผม นี่คือแบบว่ากลางคืนนะโอ้ดูพระเออดูพระจันทร์นะผมพระจันทร์ก็จะเป็นแบบนี้ก้อนเมฆก็จะเป็นแบบนี้นะครับกลางคืน อ่า ผมขอวางท็อตก่อนมันผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะผม ท็อตก็ไม่ค่อยสว่างนะผมอือหือ เดี๋ยวผมขอไปปรับแสงในตัวเกมก่อนนะครับ นะผมไม่ค่อยมองเห็นอะไรเลยนะ แสงผมดูดีผมปรับลงมาจนแบบว่ามันจะสุดแล้วอะนะครับผม อื้อหือน้ำนี่มืดเลยนะผมน้ำนี่ตอนกลางคืนนี่มืดเลยนะมืดตึ๊บเลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแสงของ torch นะครับผมตอนกลางคืนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเอาบล็อกนี้วางดูเนาะ คลิปที่แล้วก็ ที่โทนแจก add-on แจก add-on รถยนต์นะผมเออคลิปมัน bug นะครับผม มัน delay นะก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า เป็นไรไม่ผมผมก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะ delay หรือเปล่าถ้า delay ก็ขออภัยด้วยนะผม อันนี้คือจะเป็นเงาของบล็อกอันนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิปที่แล้วนี่ delay นะผมตั้งแต่สี่สิบเจ็ดกว่านาทีนะสุดท้ายคลิป delay นะผมเสียดายโคตรๆนะ นะครับผมเสียดายอยู่นะผม อุตส่าห์ตั้งใจถ่ายคลิปนะผม คลิป delay ไฟล์มันใหญ่เกินนะดูดูดูนี่คือประมาณนี้นะผม เตาปิ้งเตาตั้งแคมป์นะผมประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูตอน ฝนตกครับผมเดี๋ยวเราปรับเป็นโอเคพระอาทิตย์ขึ้นเรามาดูตรงพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะผม ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโอ้โหเหมือนของคอมจะจ้านะครับผมว่ามันมีมันเป็นดวงเดียวนะผมพระอาทิตย์ นี่ผมตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะผม ก็คือถ้าแบบนี้เนี่ยว่าเป็นปกปกคลิปเดี๋ยวจะทำเป็นปกคลิปนะผมมันก็สวยดีนะเนี่ย อืม เดี๋ยวผมขอแคปไว้ก่อน โอเคผมแคป รูปไว้เรียบร้อยคุณผู้ชมดูสิครับอือหือเขาสวยครับเหมือนของบนคอมจะจัดแสบตานะผม ไม่ผมไม่เป็นไรหรอกผมแสบตานะผมประมาณนั้นนี่ดูจากภาพข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเงาตัวละครด้วยเนาะนะครับผมแล้ววันนี้ผมชอบพูดคำว่าอ่ะเนาะอ่ะเนาะอ่ะไม่รู้นะผม ป้าเดี๋ยวเรามาดูตอนฝนตกกันนะผม โอเค โอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เป็น เราปรับเป็นฝนตกแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนฝนตก นี่ตอนฝนตกก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับนะดูนะผม เอ้ยสวัสดีเจ้าเขียว creeper เจ้าชอบทำลาย player ที่ไม่มีทางสู้นะหายไปไหนหรอวะ ปล่อยไปเถอะมันหายไปแล้วนะผม อันนี้คือบรรยากาศตอนฝนตกนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ คือแบบนี้คลิปน่าจะไม่ดีเลยนะเพราะผมเพราะผมปรับปรุงแอบแอบถ่ายคลิปแล้วก็แอบตัดต่อคลิปแล้วนะนะผม ทำดีเลยอยู่ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วครับผม นี่ฝนตกก็จะเป็นสภาพแบบนั้นเอ้ยสภาพแบบนี้นะครับผม มีพระผ่าด้วยนะ ฟ้าผ่าด้วยนะผมพูดผิดนะผมท้องฟ้าจะเป็นแบบนี้มืดๆนะผม นี่ก็สภาพแบบฝนตกนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าต้นไม้ขยับหรือเปล่านะครับ ต้นไม้ขยับต้นไม้ขยับอยู่นะผมพูดไม่พูดไม่ต้องพูดรอเรือ อืม นี่ว่าฝนกำลังหยุดตกนะผมไปเราไปดู ตรง ต้นไม้เนาะว่า ว่ามันขยับหรือเปล่านะครับผมใบไม้นะ โอเคดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ขยับไหม เออก็มีการขยับอยู่นะผมนิดนิดนะ มันไม่ค่อยขยับมากเท่าไหร่นะผม มันไม่ค่อยขยับมากเท่าไหร่นะมันขยับอยู่นิดๆนะผม ทำไมแถวนี้ต้นไม้มัน มันสูงแล้วก็ใหญ่ด้วยอะ นี่ดู อ่าขยับนะผมขยับอยู่นิดๆนะผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผม โอเคก็จะประมาณนี้นะผม shader นี่ก็ลิงก์โดดใต้คลิปนะอย่าลืม กดกติกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะผมแล้วก็นี่ส่วนเงาใต้ต้นไม้นะผมจะเป็นแบบนี้นะมืด นะผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้มืดๆนะผม โอเคอย่าลืมทำกดตากดกดกติกาด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะผม คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องผมนะครับโอเคสวรรค์ Channel นั่นแหละ นี่ก็คือแบบว่า นี่มันผมว่าน่าจะเป็นเกาะน้ำแข็งนะผมจะเป็นแบบนี้นะผม มันไม่ใช่เกาะน้ำแข็งเดี๋ยวมันมัน เป็นอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ เป็น ผมอธิบายไม่ถูกนะผมโอเค โอ้โหก็จะมีแบบว่าเป็นน้ำตกลงไปด้วยนะ ยอดอะครับ ดูดูดูคุณผู้ชมดูเงาตัวละครผมนะดูดู อ๋อสุดยอดนะผม นี่ผมบินบินมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เงาตัวละครผมก็จะเดินตามด้วยนะผมเอ้ยผมมีอะไรจะเล่นฮะผมจะเล่นอันนี้นะผม ชูบลงไปเออ เอออ้าว เออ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 กำลังลงแล้ว ชู โอ้โห สุดยอดนะครับคุณผู้ชม เหมือนผมเห็นเงาตัวตัวตัวผมด้วยนะ อืม สวยงามครับผมสวยงามนะโอเคเดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดด้วยเนาะดาวน์โหลดก็ ง่ายๆนะผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากนะผมไม่ต้องมีแอปแต่เออไม่ต้องมีแอปนั้นนะผมไม่ต้องมีแอปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แอปเออ แอบตัด ไม่ใช่แอบตัดดิเขาเรียกอะไรนะแอบนั้นนะผมแอบอะไรนะ แอบ แอบ แอบย้ายไฟล์นะผมอ่าแอบย้ายไฟล์นะแอบแตกแตกไฟล์นั่นแหละหรือว่าแอบย้ายไฟล์นั่นแหละครับผมถ้าไม่ใช่แอบแตกไฟล์ก็แอบย้ายไฟล์นะ ผมพูดไม่ถูกเออน่าจะเป็นแอบแตกไฟล์นั่นแหละครับผมก็ไม่ต้องใช้นะผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสอนลงกันเลยครับผมง่ายๆนะ นะผม โอเคในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมผมจะลงคลิปบ่อยๆนะผมถ้ามีอะไรดีๆจริงๆนะโอเคไปไปถึงขั้นตอนการลงเลยครับผมไปเลย let's go ต่อต่อไม่ใช่ต่อต่อเดี๋ยวเขาเรียกอะไรวะ ตัดคลิป เอาละครับผมมาถึงขั้นตอนการลงแล้วนะเราก็คลิกเข้ามาใต้ล่างคลิปนะผมคลิกลิงก์เข้ามานะมันจะมีลิงก์อยู่นะผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะ ในช่อง description นะผม แล้วก็มันก็จะเด้งไปตรงหน้านี้เนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู นะครับผม อ่ามันจะเป็นดาว ไฟล์แบบมีมีเดียไฟล์เยอะนะผมผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมกดดาวน์โหลดนะผมดาวน์โหลดตรงนี้นะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมโอเคกดดาวน์โหลดเลย โอเคนะผม โอเครอแป๊บนึงนะ เปิด อ่าแล้วก็ให้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ่าผม มันถามว่ามันต้องผมต้องการดาวน์โหลดอีกครั้งใหม่นะผม เออพ่อผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะเมื่อกี้นะผมผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครั้งหนึ่งนะผม เขาถามผมต้องดาวผม จะจะดาวน์โหลดอีกครั้งใหม่นะผมผมก็ กดดาวน์โหลดอีกครั้งนะผมดาวน์โหลดให้คุณผู้ชมดูนะ โอเค ถ้าของคุณผู้ชมมันมันอาจจะถามว่า ไฟล์ประเภทนี้อาจจะเป็นอุปกรณ์อันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณต้องการดาวน์โหลดหรือไม่นะผมให้คุณผู้ชมกดตรงลงไปเลยนะผมมันไม่เป็นไรนะผม อ่ะคุณผู้ชมกดเปิดเลยครับผมกดเปิดตรงนี้นะ ต้องเปิดในขนาดนี้นะผมไม่เปิดในขนาดนี้ไม่ไม่ได้นะแล้วก็เลือกเกม Minecraft นะผม ผู้ชม คุณผู้ชมต้องเปิดในขนาดนี้เท่านั้นนะครับผมเอ่อให้คุณผู้ชมกดเปิดนะผมเปิดแล้วก็เลือกตัวเกม Minecraft นะถ้าไม่เลือกในตัวเกมเลือกตัวนี้เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม <laughs> อันนั้นนะ ก็อาจจะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์คุณคุณต้องการดาวน์โหลดหรือไม่ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยคุณผู้ชมกดดาวน์โหลดไปเลย นะครับผม มัน มันนะมันไม่เป็นไรนะคุณต้องดาวน์โหลดไปเลยนะผมโอเคนะ ก็รอสักครู่นะผมเนาะ โอเค ร้อยตัวเกม ตัวเกมมันเข้าช้านะผมของผมนะไม่รู้ของผู้ชมเข้าช้าเหมือนผมหรือเปล่านะของผมผมพูดของของผมมันเข้าช้านะ โอเคนะผม ถามว่าอาจจะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์คุณควรต้องการดาวน์โหลดหรือไม่กดตกลงไปเลยนะผมคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอะไรนะมันไม่เป็นไรนะผมเครื่องของคุณผู้ชมอาจจะมันไม่เป็นไรนะผม อาจจะอีกแหละ มันจะไม่เป็นอะไรนะผม ยอมรับนะผมมันก็ถามอย่างนี้ทุกคนแหละแต่ มันไม่เป็นไรนั่นแหละนะผมโอเค อืมจะให้ผมพูดยังไงอ่ะมันไม่มันไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> โอเครอสักครู่นะผม เฮ้ยมันเข้าเกมช้า เข้าเกมช้ามากเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะ โอเคนะครับ เข้าเกมช้าผิดปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ทำไมมันเข้าเกมช้า คุณผู้ชม ทำไมผมเข้าเกมช้าคุณผู้ชมที่จริงมันได้แล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยวผมออกไปก่อน ไปก่อนนะผู้ชมผมออกไปก่อนเพราะเมื่อกี้ผมน่าจะคราบค้างไว้นะผม โอเคโอเคบอกไปก่อนออกไปก่อนผมรู้ละ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคผมขอเข้าไปตู้เกม Minecraft ไป เมื่อกี้ผมลืมกดออกอีกแล้ว Minecraft มันน่าจะค้างไว้นะผม <laughs> ผมเข้าเซิร์ฟค้างไว้นะผมมันก็เลยอาจจะเข้าช้าหน่อยมันอาจจะโหลด map ด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้เข้าใหม่ละโอเค โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ผมกลับมาเข้าใหม่ละกลับเข้าตัวเกม Minecraft ใหม่แล้วนะผม เมื่อกี้ผมว่ามันผมน่าจะเข้า map ค้างไว้แล้วก็ผมก็นั่นนะผม มันก็อาจจะโหลด map มันก็ด้วยนะผมก็เลยช้านะผม โอเคนะเข้าใหม่นะผมโอเคมาแล้วนะผม เข้าใหม่ได้เลยนะครับผมโอเค มานี่แล้วก็ ขั้นตอนแรกนะผมให้คุณผู้ชม กดเข้ามาแล้วจะเข้ามาแบบนี้นะผมให้คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงนี้ครับผม การตั้งค่านะการตั้งค่าหรือ setting นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เข้ามาตรง Global Resource นะครับผมตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ Global Resource แล้วก็ My Pack นะผมขอออกก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผม ว่าผมจะไม่โกงนะ โกงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผม ออกก่อนออกก่อน เอาให้คุณผู้ชมดูนะผม โอเค รอสักครู่นะผม โอเคเข้าไปใน setting ใหม่นะผม แล้วก็ไปใน Google เข้าไปใน Global Resource นะครับผมเข้าไป Global Resource นะตรงนี้นะผม แล้วก็เลือก My Pack นะผม My Pack โอเค นี่มันก็จะเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนแรกที่ไม่ได้ใส่มันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ให้คุณผู้ชมกดเข้าไป แล้วก็กดใส่ตรงนี้ครับผมชืบใส่ไปเลยนะผม ใส่ไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะให้คุณผู้ชมกดออกมาแบบนี้แล้วก็รอนะครับผมรอให้ฟีเจอร์มันดาวน์โหลดนะครับผมให้เกม Minecraft มัน ดึงไฟล์เข้าไปก่อนนะ ก็มือถือสเปคต่ำเล่นได้นะครับผมจนถึงยันถึงมือถือสเปคสูงเลยนะ นะครับผมอันนี้ผมบอกว่าพระอาทิตย์กับน้ำนี่มันสวยเลยนะผม มันแล้วแต่คนที่จะชอบนะผมอืมบางคนบอกว่าสวยบางคนก็บอกว่าไม่สวยนะผม นั่นแหละเข้าไปตรงนี้ โอเคเราจะสร้างโลกเนาะ แล้วก็ใครที่อยากทำแบบว่าเป็นเอาโลกเก่านะผมให้คุณผู้ชม เอ่อง่ายๆครับผมถ้าใครอยากทำเป็นโลกเก่านะอยากทำเป็นโลกเดิมเนาะแล้วก็กดเข้าไปตรงรูปปากกานะผมรูปดินสออะไรผมกดเข้าไป แล้วก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปใส่แบบนี้นะผมให้ใส่ตอนแรกมันจะไปอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เรากดใส่ไปแล้วก็จะเข้ามาแบบนี้นะผมแล้วก็กดเริ่มโลกไปเลยนะผม นะเดี๋ยวผมจะทำแบบเซิร์ฟใหม่ให้ดูเนาะโฆษณา เดี๋ยวผมจะทำทำเป็นเซิร์ฟใหม่นะผม โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับคุณผู้ชมกดไปตรงนี้ครับผมใส่ กดไปตรงนี้ชืบดันเข้าไปจืบแบบนั้นก็จะได้แบบนี้นะครับผม อ่าดูตรงนี้โอเคไม่มีอะไรโอเคแบบเป็นโหมดครีเอทีฟอ่าเดี๋ยวผมก็กดสร้างโลกไปเลยครับผมผมจะไม่ปรับอะไรมากนะผม โอเครอสักครู่นะผมรอสักครู่นะ สร้างโลกนี้ถือว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะของผมอะ เออตัดดีไหมเนี่ยอืม ส่วนช่องสวัสดิ์สตูดิโอเนี่ยผมเอา Gmail กลับมาไม่ได้นะครับผมขออภัยด้วยนะก็ยังไม่ได้นะผมกำลังกำลังจะกู้กลับมาให้ได้นะผมถ้ากลับมาได้ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเปิดหน้านะนะผมในช่องสวัสดิ์สตูดิโออย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะผมโลโก้ช่องอ่ะกดตรงนี้ โลโก้ช่องนี้มันจะเป็นรูปหน้าผมนะผมโอเคไปกดติดตามไว้ด้วยนะ ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนั่นแหละไปกดติดตามนะครับผม โอเค รอสักครู่นะผม ก็ถ้าใครที่บอกว่าเออน้ำมันสวยก็สวยนะผมมันสวยแบบคนละแบบนะผมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะผมมันแล้วแต่คนนะผม แล้วก็พระอาทิตย์นี่สวยเลยนะผม <laughs> โอเครอสักครู่นะผม ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปเด้อนะผม โอเค อ่ะรอนะผม โอเค รอก่อน อ่าเรา จะได้โลกมาละเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงมันมันจะได้แล้วนะผม สร้างโลกให้ดูเลยอ่าดูครับผมคุณผู้ชม ดูนะ shader มันก็โหลดปกตินะ เห็นไหม นะครับผม นั่นแหละประมาณนี้นะผม ก็อย่าหาว่าเออสวรรค์ เฮ้ยพูดเล่นไม่เห็นแจกเลยนะผมไม่ใช่นะผมผมก็แจกนะ โอเคนะครับผม ประมาณนี้อย่าลืมโอเคเขาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม shader ก็มาครบ นะหมดแป๊บหนึ่งนะ เหี้ย ดูดูดู <laughs> ดูดูดูโอ้โหมือมือมือ โอเคก็ไม่เล่นละไม่เล่นละก็ shader ก็มาหมดแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดไว้ด้วยนะผมมันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิปนะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าผม ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนะผมโอเคเจอกันคลิปหน้าผมส่วนช่องสวัสดิ์สตูดิโอก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเรียกทั้งหมดไว้ด้วยนะ ถ้าบอก Gmail กลับมาได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเปิดหน้านะผมโอเคเจอกันคลิปหน้าผม shader ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โหสวยเกินบรรยากาศ ดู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  หน้าตา โอ้โหหน้าตาสุดยอดอ่ะอืมบายไปแล้วไปแล้วผมไปจริงแล้วครับผมบาย ปัญญาอ่อน <laughs> ผมปัญญาอ่อนอะไปแล้วผม
อะแฮมอะแฮมดูจบคลิปแล้วใช่ไหมครับผมขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับคือช่องที่ผมจะเปิดหน้านะครับ ชื่อช่องชื่อสาวันสตูดิโอนะครับฝากกดไลค์ตรงนี้เลยครับกดไลค์ให้หน่อยครับ กดแชร์ตรงนี้ครับจะแชร์ผ่านอะไรก็ได้ครับ กด subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงข้างๆนี้ครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดครับ เป็นการอันเสร็จสิ้นครับขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปครับสวัสดีครับ